จะขอกล่าวขานตำนานชาดก ผมขอหยิบยกขึ้นมาบรรยาย
ขอเชิญร่วมงานบุญสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของวัดคูหาสวรรค์ขอเชิญชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกันบูชาการเทศน์พร้อมร่วมฟังเทศน์มหาชาติพระเวสสันดรชาดกครบทั้ง 13 กัน 1,000 พระคาถาณวัดคูหาสวรรค์ตำบล40,000 อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ได้บุญมากล้นกุศลมหาศาลกำหนดการวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เวลา 8:30 น.ถึง 11 น.เทศคาถาพัน 13 น.เป็นต้นไปเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกณบริเวณศาลาการเปรียญชั้นล่างของวัดคูหาสวรรค์บุญใหญ่ครั้งนี้พลาดไม่ได้ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพบูชากันเทศพร้อมร่วมฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกณศาลาการเปรียญชั้นล่างของวัดคูหาสวรรค์ตำบล40,000 อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีสนใจบูชาเป็นเจ้าภาพกันเทศคาถาละ100 บาทหรือตามกำลังศรัทธางานนี้พระครูปริยัติวุฒิกรเจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์ประธานจัดงานพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์คณะกรรมการร่วมใจกันดำเนินงาน
ใจ ก็ใหญ่ เมื่อเวลาต่อไป พระองค์ก็ได้เข้าการวิวาห์